สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ปรึกษาเซียนบอลครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลวันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายนครับก็จัดคัดมาให้เน้นๆอีก 3 คู่เช่นเคยครับซึ่งสำหรับ 3 คู่ในคืนนี้ครับก็เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่แรกครับก็เป็นในส่วนของเอเวอร์ตันเจอกับนิวคาสเซิลครับถัดมาเป็นเซาแธมป์ตันเจอกับบอร์นมัธครับก่อนจะปิดท้ายไปด้วยสเปอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและก่อนที่เราจะเข้าไปพูดคุยวิเคราะห์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของพวกเรากันด้วยครับผมมาดูในส่วนของคู่แรกกันเลยดีกว่าครับทางด้านพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตะในเวลาตี 1:45 เอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับผมมาดูผลงานในลีกของทั้งคู่กันก่อนเลยครับในส่วนเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันครับตอนนี้ก็เรียกว่าแทบจะบ๊วยของตารางแล้วนะอยู่อันดับที่ 19 ของตารางเลยครับเล่นในบ้านไป 16 เกมครับชนะไป 5 นัดครับเสมอไป 3 แพ้ไป 8 นัดครับได้ 14 เสีย 20 เก็บไปได้ 18 แต้มครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 ของตารางครับบุกไปเยือน 16 เกมครับชนะไป 7 เกมเสมอ 6 แพ้ 3 ครับ ได้ 25 เสีย 15 ครับ เก็บไปได้ 27 แต้มนะครับสำหรับทางด้านนิวคาสเซิลมาดูผลงานการพบกันของทั้งคู่กันบ้างครับสำหรับ 10 นัดล่าสุดที่ผ่านมาครับเอเวอร์ตันเจอกับนิวคาสเซิลเอาชนะไปได้แค่เพียง 3 นัดครับเสมอไป 2 ครับและก็แพ้ไปถึง 6 นัดเต็มๆเลยนะครับซึ่งในส่วนของการทำเงินเนี่ยเอเวอร์ตันทำเงินกับทางด้านนิวคาสเซิลได้แค่เพียง 3 ครั้งเองครับเสียไปถึง 7 นัดเต็มๆครับและในส่วนการเปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิลครับ10 เกมของเอเวอร์ตันนะก็ดูดีขึ้นทันตาครับเพราะว่าเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะดูดีมากๆครับเอาชนะทางด้านนิวคาสเซิลไปได้ถึง 6 เกมครับเสมอไป 3 และก็แพ้ไปแค่เพียงนัดเดียวครับสำหรับในนัดล่าสุดนะทางด้านเอเวอร์ตันที่เจอกับนิวคาสเซิลในบ้านของตัวเองครับก็เฉือนเอาชนะไปได้1-0ครับเรียกได้ว่าเก็บ 3 แต้มกลับบ้านมาได้ครับซึ่งในส่วนของแฮนดิแคปการทำเงินครับจากขาดทุนก็แปรเปลี่ยนมาเป็นกำไรครับตรงนี้ได้ 6 เสีย 4 ครับกำไรไป 1 นัดเต็มๆครับมาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันกันก่อนเลยครับในส่วนของ 10 นัดล่าสุดในช่วงนี้ครับเอาชนะไปได้ 2 เกมครับเสมอไป 4 และก็แพ้ไป 4 นัดครับซึ่งในนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปเยือนคริสตัลพาเลซครับจบสกอร์เสมอไปที่0-0นะซึ่งในนัดนั้นครับทางด้านคริสตัลพาเลซต่อไปถึงครึ่งลูกครับทางด้านเอเวอร์ตันก็ยันไหวครับดังนั้นก็ทำเงินมาได้ครับในส่วนนี้ผลงานการทำเงินโดยรวมของพวกเขาเนี่ยได้ 5 เจ๊า 1 เสีย 4 ครับมีกำไรไป 1 นัดครับผมซึ่งในส่วนของการเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือน 10 เกมเนี่ยเอเวอร์ตันชนะไปได้แค่เพียง 3 ครั้งครับเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 5 นัดครับในนัดล่าสุดเนี่ยที่เล่นในบ้านของตัวเองครับเจอกับฟูลแลมครับบุกมาเยือนนะโดนถล่มไปถึง1-3ครับซึ่งในส่วนของการทำเงินในบ้านของพวกเขาเองเนี่ยขาดทุนไป 1 นัดครับตรงนี้มาดูทางด้านของทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลกันบ้างครับหลังจากสะดุดไปยาวๆครับก็ฟอร์มกลับมาดีครับทางด้านนิวคาสเซิลนะเอาชนะไปได้ถึง 6 นัดครับสำหรับ 10 เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับแพ้ไป 4 นัดนะครับซึ่งในส่วนของการทำเงินเนี่ยก็ได้ 6 เสีย 4 เช่นเดียวกันครับและในนัดล่าสุดบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แฟนบอลจริงๆครับถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปถึง6-1 เลยครับซึ่งในส่วนของการบุกไปเยือน 10 เกมเนี่ยทางด้านนิวคาสเซิลครับเอาชนะไปได้ 4 ครั้งครับเสมอไป 2 และก็แพ้ไป 4 นัดครับซึ่งในส่วนนี้ครับทางด้านนิวคาสเซิลนะบุกไปเยือนครับยังคงขาดทุนอยู่ครับเพราะว่าตรงนี้ได้ 4 เสีย 6 ครับขาดทุนไปถึง 1 นัดเต็มๆครับหลังจากได้เห็นสถิติของทั้งคู่แล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับในส่วนของคู่นี้
ครับถ้าเทียบสถิติกันแล้วนะครับตัดทางด้านของเอเวอร์ตันทิ้งไปได้เลยเพราะว่าฟอร์มไม่ดีม มากๆนะครับสถิติก็ไม่มีอะไรมาสู้นิวคาสเซิลเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจครับของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับสถิติของนิวคาสเซิลเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะโดดเด่นในบ้านนะก็ล่าสุดเพิ่งถล่มมาในบ้านของตัวเองครับและล่าสุดนี้นะครับคุณผู้ชมจะต้องไปเจอกับเอเวอร์ตันเป็นเกมเยือนและฟอร์มเกมเยือนเนี่ยของนิวคาสเซิลไม่ดีครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคู่นี้ต้องดูราคากันก่อนครับว่าออกมาในรูปแบบไหนนะครับถ้าออกมาไม่มากเกินไปเนี่ยผมมองนะส่วนตัวว่าถ้าจะต่อเอเวอร์ตันเนี่ยต้องต่อให้ขาดไปเลยครับและส่วนใหญ่เนี่ยทีมต่อจะยิงถึงนะแต่ถ้าราคาออกมาน้อยเนี่ยส่วนทางด้านบอลรองน่าสนใจกว่าครับมาดูแฮนดิแคปครับเปิดมาให้นิวคาสเซิลต่อครึ่งควบลูกเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมผมมองว่าราคานี้เนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับเทียบกับเอเวอร์ตันและนิวคาสเซิลเนี่ยนิวคาสเซิลควรจะต้องต่อลูกควบลูกครึ่งนะผมมองว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลครับเพราะว่าโอกาสที่นิวคาสเซิลจะชนะ 2-0 เนี่ยมีสูงมากๆนะครับคุณผู้ชมเอเวอร์ตันเนี่ยฝืดครับและในส่วนราคานี้นะครับเอเวอร์ตันเนี่ยทำเงินไปได้ 2 ครั้งเสีย 3 ครับส่วนนิวคาสเซิลได้ 3 เสีย 2 นะครับสูงต่ำเนี่ยเปิดมาน้อยมากๆนะเห็นไหมคุณผู้ชมสูงต่ำเปิดมา 2 ควบ 2 ครึ่งเท่านั้นครับเอเวอร์ตันสูงไป 2 ต่ำ 3 ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยสูงครั้งเดียวที่เหลือต่ำหมดครับเมื่อสูงต่ำเปิดมาราคานี้นะครับคุณผู้ชมลองสังเกตนะนิวคาสเซิลจะยิงไม่ค่อยถึงราคาเสมอบ่อยมากครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้กลายเป็นราคาของเอเวอร์ตันเลยครับ
มาดูในส่วนของราคาคู่นี้กันบ้างครับสำหรับราคาคู่นี้ครับก็เปิดมาในราคาครึ่งลูกนะครับซึ่งไหลขึ้นมาจากราคาครึ่งลูกนะในราคานี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันครับจ่าย 91 ครับส่วนทางด้านนิวคาสเซิลครับล้นมาหน่อยนะ 1.01 ครับสูงต่ำครับจาก2ควบ2ครึ่งครับไหลขึ้นไปที่2ลูกครึ่งนะครับสูงจ่ายล้นครับที่ 1.05 และต่ำจ่ายแค่เพียง 85 เท่านั้นครับหลังจากได้เห็นราคาของคู่นี้แล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับในส่วนของราคาคู่นี้
ครับตามราคาเลยครับคุณผู้ชมผมมองว่าบอลรองเอเวอร์ตันน่าสนใจกว่ามากๆนะครับเพราะว่าอัตราเนี่ยคือสูงต่ำเนี่ยขยับขึ้นไปเป็น2ลูกครึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันในบอลต่ำนะคุณผู้ชมแต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบบอลรองเอเวอร์ตันมากกว่าครับเพราะว่าสถิตินิวคาสเซิลเนี่ยไปเยือนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่และสูงต่ำออกมา make sense ให้บอลรองคือจริงๆเนี่ยนิวคาสเซิลน่าจะจบที่0-0 หรือไม่ก็ 1-1 ครับไม่น่าเกิน3ลูกแน่นอนสำหรับคู่นี้ผมมองว่าหน้าที่จะออก 1-1 เนี่ยน่าจะยากหน่อยครับคุณผู้ชมผมมองว่าคู่นี้น่าจะจบที่ 0-0 นะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ไม่ไปต่ำก็เลือกบอลรองเอเวอร์ตันได้เลยครับ
มาดูในคู่ที่ 2 ของเราครับก็เป็นทางด้านของเซาแธมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับบอร์นมัธ AFC ครับซึ่งเตะในเวลา 1:45 นะครับมาดูผลงานในลีกของทั้งคู่กันก่อนเลยครับในส่วนของเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันครับก็เป็นบ๊วยของตารางนะตอนนี้อยู่อันดับที่ 20 ครับเล่นในบ้านไป 16 เกมนะครับชนะไปแค่เพียง 2 ครั้งครับเสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไป 10 นัดครับได้ 15 เสีย 30 ครับเก็บไปได้แค่เพียง 10 แต้มเท่านั้นเองนะครับสำหรับการเล่นในบ้านของพวกเขา 16 เกมซึ่งทางด้านบอร์นมัธครับบุกมาเป็นทีมเยือนนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 15 ของตารางครับเล่นไปเยือน 16 เกมครับชนะไป 4 เสมอ 2 แพ้ 10 ครับได้ 16 เสีย 40 ครับเก็บไปได้ 14 แต้มเท่านั้นเองนะครับมาดูผลงานการพบกันของทั้งคู่กันบ้างครับในส่วนของเซาแธมป์ตันนะเมื่อเจอกับบอร์นมัธครับก็จะชนะซะบ่อยครั้งครับชนะไปถึง 5 เกมครับเสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 นะตรงนี้จะเห็นได้ว่าแพ้ทางด้านบอร์นมัธไปแค่เพียงนัดเดียวครับสำหรับ 10 นัดล่าสุดของพวกเขาครับซึ่งทางด้านเซาแธมป์ตันเนี่ยก็ทำเงินกับทางด้านบอร์นมัธไปได้ถึง 7 เกมครับและก็เสียไปแค่เพียง 3 ครั้งเท่านั้นเองครับซึ่ง 3 นัดล่าสุดครับเซาแธมป์ตันก็เล่นไปเป็นทีมเยือนบอร์นมัธทั้ง 3 นัดติดต่อกันเลยนะและเก็บ 3 แต้มกลับบ้านมาได้ตลอดครับซึ่งมี 1 ในนั้นเป็นนัดของ FA ครับด้วยครับซึ่งในส่วนของการเล่นในบ้านครับเซาแธมป์ตันเมื่อเจอกับบอร์นมัธครับก็เอาชนะไปได้ถึง 4 เกมครับเสมอไป 2 และก็แพ้ไป 1 ครับทางด้านการทำเงินเนี่ยก็ยังคงทำกำไรได้ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของรวมเย้าเยือนนะหรือว่าจะเล่นในบ้านครับก็ดูทรงครับเซาแธมป์ตันก็เรียกได้ว่าข่มบอร์นมัธมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาฮะในช่วง 10 เกมล่าสุดครับของทางด้านเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันนะครับเอาชนะไปได้ 1 เกมครับเสมอไป 3 ครับและแพ้ไปถึง 6 นัดเต็มๆครับสำหรับฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้นะต้องบอกเลยว่าเซาแธมป์ตันนั้นย่ำแย่สุดๆครับแต่ถึงแม้ว่าจะแพ้บ่อยนะครับแต่ก็ขาดทุนไม่มากนะครับ10 เกมล่าสุดที่ผ่านมาเขาขาดทุนไปแค่เพียงนัดเดียวเท่านั้นครับผมซึ่งในส่วนของการเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือน 10 เกมเนี่ยเอาชนะไปได้แค่เพียง 2 ครั้งครับเสมอไป 1 และก็แพ้ไปถึง 7 นัดเต็มๆครับดูทรงเหมือนว่าจะเล่นในบ้านได้แย่กว่านะครับเพราะว่าตรงนี้ทำเงินไปได้แค่เพียง 2 ครั้งครับและก็เสียไปถึง 8 เกมเลยนะครับโดยรวมแล้วขาดทุนไปถึง 6 นัดเต็มๆครับสำหรับการทำเงินในบ้านของพวกเขาเองนะตรงนี้มาดูในส่วนของทีมเยือนอย่างบอร์นมัธกันบ้างครับสำหรับ 10 เกมล่าสุดนะครับเอาชนะไปได้ 5 ครั้งครับและก็แพ้ไป 5 ครั้งเช่นเดียวกันครับซึ่งในนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นการเล่นในบ้านของตัวเองครับเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับโดนถล่มไปถึง0-4 เลยนะครับซึ่งทางด้านการทำเงินในช่วงนี้เนี่ยก็ยังคงมีกำไรครับได้ 6 เสีย 4 กำไรไป 1 นัดครับผมในส่วนของการบุกไปเยือน 10 เกมเนี่ยบอร์นมัธเอาชนะไปได้ 3 นัดครับแพ้ไปถึง 7 เกมครับแต่ถึงแม้ว่าจะชนะแค่เพียง 3 เกมเท่านั้นเองครับแต่ทางด้านบอร์นมัธเนี่ยก็ยังดูมีกำไรนะครับตรงนี้ได้ 5 เจ้า 1 เสีย 4 ครับและ 2 นัดล่าสุดสำหรับเกมเยือนของพวกเขาก็ถือได้ว่าค่อนข้างโอเคดีเยี่ยมด้วยครับหลังจากเห็นสถิติของทั้งคู่เปิดมาในลักษณะนี้แล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับในส่วนของคู่นี้
ครับสำหรับสถิติของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับคุณผู้ชมย่ำแย่ทั้งคู่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเซาหรือบอร์นมัธครับเป็นบอลท้ายตารางมาเจอกัน แต่ตอนนี้ครับสถิติของบอร์นมัธเริ่มดูดีกว่า ทางด้านเซานิดนึงแต่ 2 คู่นี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ น่าจะกลับแน่นอนครับแต่ก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับทั้ง 2 ทีม ผมมองว่า 2 คู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดูยากนิดนึงครับในเรื่องของบอลต่อรองนะ เดี๋ยวเราแวะไปดูสูงต่ำกันนิดนึงครับคุณผู้ชมสำหรับคู่นี้ครับมาดูในส่วนของแฮนดิแคปที่เปิดมาครับคุณผู้ชมให้ซ้ำตั้นต่อปอนนะครับ ราคานี้ก็สมเหตุสมผลครับสถิติสูสีกันแล้วก็ไม่มีใครโดดเด่นไปกว่ากันเลยนะ ราคานี้ครับเซาได้เงินไป 1 ครั้งเสียไป 4 ครับ ส่วนบอร์นมัธครับได้ 4 เสียเพียงครั้งเดียวครับ ราคานี้เนี่ยบอร์นมัธยังคงดูดีกว่ามากๆครับ สูงต่ำเปิดมา 2 ลูกครึ่งครับ ก็สูงไป 3 ครั้งต่ำ2สำหรับเซาแธมป์ตันส่วนบอร์นมัธสูง 2 ต่ำ3นะครับ คือสูงต่ำคู่นี้เนี่ยจริงๆก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเซาแธมป์ตันเนี่ยผีเข้าผีออก บางทีเนี่ยก็ยิงเยอะบางทีก็เหนียวจนแบบยิงกันไม่ได้เลยนะครับ อันนี้สูงต่ำเนี่ยผมมองว่าบอลต่ำน่าสนใจกว่า ส่วนทางด้านบอร์นมัธเนี่ยโอ้โหจะยิงก็ยิงเยอะเลยครับจะโดนก็โดนเละนะเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมมองว่าบอลเยือนเนี่ยหรือว่าทีมมาเยือนอย่างบอร์นมัธเนี่ยดูน่าสนใจกว่าทางด้านเซาแธมป์ตันในบ้านครับ
มาดูในส่วนของราคาคู่นี้กันบ้างครับสำหรับคู่นี้ก็เปิดมาในราคาปอนะครับเซาแธมป์ตันเจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับจ่ายไม่ล้นด้วยครับสำหรับราคานี้นะจ่ายที่ 99 ครับจ่ายเกือบเต็มส่วนทางด้านบอร์นมัธครับจ่าย 93 ครับผมสูงต่ำเนี่ยจาก2ลูกครึ่งครับมีแววว่าจะไหลลงมาถึง2ควบ2ครึ่งนะแต่ถ้าอิงจากราคา2ลูกครึ่งครับสูงจ่ายล้นเลยที่ 1.07 ครับและต่ำจ่าย 83 ครับผมหลังจากได้เห็นราคาแล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับในส่วนของราคาคู่นี้
สำหรับราคาของ 2 คู่นี้นะครับบอลต่ำจ่ายน้อยนะ 2.5 เนี่ยจ่ายอยู่ที่ 0.83 ครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าบอลรองเนี่ยดูน่าสนใจอีกแล้วครับคู่นี้ผมก็สนใจในบอลรองกับบอลต่ำอยู่ดีนะครับคือบอลมัดเนี่ยเกมเยือนก็ยิงไม่ค่อยเยอะอยู่ดีครับส่วนใหญ่เนี่ยซัดในบ้านนะครับเก่งในบ้านนะทั้งคู่นี้เก่งในบ้านทั้งคู่ครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมมองว่าบอลต่ำ 2.5 น่าสนใจกว่ามากๆครับ
และก็มาถึงคู่สุดท้ายของเรากันในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งเตะในเวลา 2:15 ครับผมมาดูผลงานในลีกกันก่อนเลยครับสำหรับทางด้านสเปอร์นะช่วงนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับร่วงมาอยู่อันดับที่ 6 เลยนะครับเกมในบ้านของเขาเล่นไป 16 เกมครับชนะไป 11 เสมอ 0 แพ้ไป 5 ครับได้ 33 เสีย 20 ครับเก็บไปได้ 33 แต้มนะครับสำหรับในบ้านของพวกเขาเองครับส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ของตารางครับบุกไปเยือน 15 เกมครับชนะไป 7 เสมอ 2 แพ้ไป 6 ครับได้ 19 เสีย 29 ครับเก็บไปได้แค่เพียง 23 แต้มเท่านั้นครับสำหรับฟอร์มของการบุกไปเยือนของพวกเขานะซึ่งในส่วนของผลงานการพบกันครับเมื่อสเปอร์นะครับเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเอาชนะไปได้แค่เพียง 2 เกมครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ให้กับแมนยูไปถึง 7 นัดเลยนะครับซึ่งใน 4 นัดล่าสุดเนี่ยที่ทางด้านสเปอร์ครับเจอกับแมนยูนะก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะกลับบ้านตัวเองไปได้เลยครับซึ่งในส่วนของการทำเงินนั้นก็เรียกได้ว่าค่อนข้างหนักครับสเปอร์ทำเงินกับแมนยูไปได้แค่เพียง 2 นัดเท่านั้นครับเจ๊าไป 1 และก็เสียไปเต็มๆถึง 7 นัดเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะจบสกอร์สูงนะครับซึ่งทางด้านของการเปิดบ้านต้อนรับแมนยูครับ9 เกมเนี่ยทางด้านสเปอร์เอาชนะไปได้ 3 นัดครับเสมอไป 2 และก็แพ้ไป 4 ครับซึ่งถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านของตัวเองก็ตามนะสำหรับสเปอร์ครับก็ 5 นัดล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่สามารถเอาชนะทางด้านแมนยูได้เลยครับสำหรับการทำเงินเนี่ยในบ้านครับดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับแต่เป็นสถิติจากเมื่อปี 2014 ไล่มาจนถึงปี 2018 นะครับหลังจากปี 2018 เนี่ยทางด้านสเปอร์เนี่ยยังไม่สามารถทำเงินได้เลยครับกับทางด้านแมนยูนะสำหรับการเล่นในบ้านของพวกเขาเองครับซึ่งในส่วนของ 10 นัดล่าสุดของสเปอร์ครับเอาชนะไปได้แค่เพียง 3 เกมเท่านั้นครับเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดครับผมสำหรับ 2 นัดล่าสุดเนี่ยสเปอร์เนี่ยก็บอกเลยว่ายับยุยี่ครับไม่ว่าจะเจอทีมกลางตารางค่อนไปท้ายอย่างบอร์นมัธนะก็ยังไม่สามารถเก็บ 3 แต้มไปได้ครับหรือว่าจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลครับที่เป็นทีมในเกรดระดับเดียวกันก็ตามครับก็โดนถล่มไปถึง 6 ประตูต่อ 1 ครับซึ่งทางด้านการทำเงินของพวกเขา 10 เกมล่าสุดเนี่ยทำเงินไปได้แค่เพียง 3 ครั้งเท่านั้นครับเสียไปถึง 7 นัดเต็มๆครับและในส่วนของการเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือน 9 เกมครับสเปอร์ก็ดูดีขึ้นมาหน่อยครับเอาชนะไปได้ถึง 6 นัดครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 2 นะครับด้านการทำเงินครับเมื่อเล่นในบ้านของพวกเขาเองก็ยังคงมีกำไรอยู่บ้างครับตรงนี้ได้ 5 เสีย 4 นะครับซึ่งในส่วนของทีมเยือนอย่างแมนยูนั้น ตอนนี้เอาชนะไปได้ 5 เกมครับสำหรับ 10 นัดล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขาครับเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 ครับซึ่งนัดล่าสุดครับก็เป็นในส่วนของ FA ครับนะครับเจอให้กับไบรตันโฮฟเบียนครับก็จบสกอร์เสมอไปที่0-0ครับซึ่งทางด้านการทำเงิน 10 นัดล่าสุดของแมนยูนั้นต้องเรียกได้ว่าทำเงินได้ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับการเล่นในบ้านของเขาเองนะส่วนรวมเย้าเยือนเนี่ยตรงนี้ก็ยังได้ 4 เจ้า 2 ครับแล้วก็เสียไป 4 ครับยังคงไม่มีกำไรครับยังคงเสมอตัวอยู่นะครับซึ่งในส่วนของการบุกไปเยือน 8 เกมเนี่ยทางด้านแมนยูครับเอาชนะไปได้แค่เพียง 3 นัดเท่านั้นครับเสมอไป 2 และก็แพ้ไป 3 ครับซึ่งทางด้านการทำเงินของพวกเขาครับยังคงมีกำไรอยู่บ้างครับเพราะว่า 8 เกมที่บุกไปเยือนครับได้ไป 4 เจ้า 1 แล้วก็เสียไป 3 ครับหลังจากได้เห็นสถิติของทั้งคู่แล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับในส่วนของคู่นี้
ครับจากสถิติของทั้ง 2 ทีมนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลย 3 คู่ของเราในวันนี้นะครับบอลเจ้าบ้านเนี่ยดูไม่ดีทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมเกมเยือนอีกแล้วนะ วันนี้ก็แมนยูอยู่ในทีมที่เป็นทีมเยือนเหมือนกันครับสถิติค่อนข้างดูดีกว่าเจ้าบ้านสเปอร์อย่างแน่นอนครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยสเปอร์เละเทะมากๆนะครับคุณผู้ชมเพิ่งแพ้นิวคาสเซิลมาแล้วนัดนั้นก็ดูอยู่คือ เล่นกันไม่ได้จริงๆต่อบอลก็ไม่ผ่านกองหลังก็รั่วแถมประตูนะครับฮุโกโยริสกลับมาเนี่ยก็เซฟอะไรไม่ได้เลยครับยิงตรงกรอบ 6 ครั้งเข้า 5 ประตูครับไว้ใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นครับสถิติหรืออะไรแบบนี้เนี่ยแทบจะใช้ไม่ได้เลยครับวันนี้ทีมที่น่าจะได้เปรียบนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาดูในส่วนของราคาที่เปิดมากันครับเปิดมาในราคาเสมอครับคุณผู้ชมผมมองว่าตอนแรกอะแมนยูน่าจะต้องต่อปอด้วยซ้ำนะครับในฟอร์มสเปอร์แบบนี้ราคาเปิดมาเสมอเลยถือว่าสวยงามครับราคานี้เนี่ยสเปอร์ทำเงินไปได้ 2 ครั้งเสีย 2 เจ้า 1 ครับแมนยูก็เช่นเดียวกันเลยครับได้ 2 เสีย 2 เจ้า 1 ถือว่าสถิติของทั้ง 2 ทีมเนี่ยสูสีกันในช่วงเวลานี้นะครับส่วนสูงต่ำครับ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะฮะก็ทั้ง 2 ทีมสูง 3 ต่ำ 2 ในราคานี้เหมือนกันครับแปลว่าสถิติเนี่ยสูสีกันทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมทั้งเรื่องการทำเงินแล้วก็สถิติสูงต่ำครับคู่นี้น่าจะจบกันสกอร์สูงแน่นอนครับน่าจะยิงกันเยอะนะ
มาดูในส่วนของราคาคู่นี้กันบ้างครับจริงๆก็เปิดมาในราคาปอนะครับไหลลงมาในราคาเสมอครับทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมต่อนะครับทางด้านสเปอร์เนี่ยในราคาเสมอครับลดเลยนะที่ 1.07 ครับส่วนทางด้านแมนยูครับในราคาเสมอนะจ่าย 85 ครับสูงต่ำครับก็เปิดมาในราคา2ครึ่งควบ3นะครับสูงจ่าย 86 ครับและต่ำจ่ายล้นมาหน่อยครับที่ 1.04 ครับหลังจากได้เห็นราคาแล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับในส่วนของราคาคู่นี้ครับ
ก็ราคาออกมาในราคาเสมอแบบนี้นะครับคุณผู้ชมถือว่าดูดีทางด้านของแมนยูมากๆนะคู่นี้ส่วนตัวผมชอบบอลเยือนแมนยูมากกว่านะครับราคาเสมอเนี่ยไม่เป็นรองสเปอร์อยู่แล้วส่วนสูงต่ำครับคู่นี้เอ็นเอียงไปทางด้านบอลสูงครับน่าจะจบที่2-1หรือ 3-1 ได้เลยนะผมมองว่าแมนยูน่าจะ เอาชนะหรือไม่เนี่ยเผลอๆอาจจะพลิกเป็นสเปอร์ 2-1 ก็ได้เหมือนกันครับคู่นี้ถ้าจะ safe safe นะคุณผู้ชมผมมองว่าไปบอลสูงไว้ก่อนครับส่วนต่อรองเนี่ยผมชอบทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าครับ
สำหรับการวิเคราะห์บอลในค่ำคืนนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับในส่วนของ 3 คู่ที่พวกเราได้ให้กันไปนะพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ3คู่นะครับก็ก่อนที่เราจะเข้าไปสรุปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของพวกเรากันด้วยนะครับและสำหรับผู้ชมท่านไหนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะและอยากได้ตัวเด็ดตัวเน้น VIP ที่เราได้คัดให้สำหรับสมาชิก VIP ครับก็สามารถทักกันเข้ามาใน LINE แอดของพวกเราได้เลยครับซึ่งเป็นทางด้านของ @win993 นะครับย้ำอีกครั้ง @win993 นะซึ่งบอกเลยว่าไม่เสียค่าสมัครสมาชิกนะครับสามารถเข้ามาเป็นสมาชิกได้ฟรีเลยครับผมและสิทธิพิเศษสำหรับท่านไหนที่เป็นสมาชิก VIP ของพวกเรานะครับก็จะได้รับตัวเด็ดรายวันที่พวกเราได้คัดเน้นให้นะครับที่มาจากเซียนบอลโดยตรงครับผมรับรองการันตีกำไรรายอาทิตย์รายเดือนแน่นอนครับซึ่งสำหรับ3คู่ที่ได้ให้ไปในวันนี้ครับก็เป็นทางด้านของเอเวอร์ตันครับเจอกับนิวคาสเซิลนะคู่นี้ก็มองไปทางของต่ำเต็มเวลาครับถัดมาเป็นเซาแธมป์ตันเจอกับบอร์นมัธครับคู่นี้ก็มองไปทางของต่ำเต็มเวลาเช่นเดียวกันครับก่อนจะปิดท้ายกันไปด้วยสเปอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ก็มองไปทางด้านของทีมเยือนอย่างแมนยูนะครับสำหรับวันนี้ครับทางทีมงานปรึกษาเซียนบอลต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ